การตรวจเช็คและเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถดำนาคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถดำนาคูโบต้า ต้องดับเครื่องและล็อกเบรกก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง การตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตรวจเช็คไฟเตือนแบตเตอรี่ที่แผงหน้าปัด หากมีไฟเตือนขึ้นมาที่แบตเตอรี่ระหว่างเครื่องยนต์ติดอยู่ แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่ชาร์จ ให้ทำการตรวจเช็ค และหากพบสิ่งผิดปกติให้ปฏิบัติดังนี้ ดับเครื่องยนต์และล็อกเบรก ตรวจเช็คแบตเตอรี่ หากมีการชำรุดเสียหาย ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ตรวจสอบขั้วแบตเตอรี่ว่าหลวม ผุกร่อนหรือไม่ หากมีการผุกร่อนให้เปลี่ยนสายใหม่ ตรวจเช็คด้วยมัลติมิเตอร์ที่แบตเตอรี่ หากต่ำกว่าค่าที่กำหนด ให้ทำการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่สามารถทำได้ดังนี้ คลายน็อตและโบลต์ขั้วแบตเตอรี่ ให้ผู้ใช้เริ่มถอดสายแบตเตอรี่จากขั้วลบก่อน และตามด้วยขั้วบวก และปลดสายแบตเตอรี่ออก นำขั้วบวกแบตเตอรี่ต่อกับขั้วบวกของเครื่องชาร์จ และต่อขั้วลบแบตเตอรี่กับขั้วลบของเครื่องชาร์จ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อย ให้ทำการประกอบกลับเข้าที่เดิม กรณีที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ตามค่ามาตรฐานแล้ว แบตเตอรี่ยังไม่สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้ ให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า และติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่